ทุกคนคิดว่าฆาตกรจะสามารถจีบยมทูตได้ไหมคะอะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims 4 กับช่องอันวริสากันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามากับการทดลองเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่ายมทูตเนี่ยเขาจะสามารถรักกับฆาตกรได้หรือเปล่า ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ว่ายมทูตเนี่ยจะไม่ชอบฆาตกรมากๆเลย เพราะว่าเราเนี่ยทำให้เขาต้องทำงานหนักใช่ไหมคะ โอ้ย ฉันขอเธอนะเมฉันแค่อยากจะเจอยมทูตก็เท่านั้นเองนะฉันขอฆ่าหน่อยได้ไหมล่ะโอ้ยมาถึงก็โดนเตะดากเลยนะคะน้องอัน <laughs> โอ้ยตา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 ยมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ยอมหรอกนะแกจะมาเป็นแบบนี้ไม่ถูกต้องมากๆจะมาเตะดากฉันแบบนี้เนี่ยนี่แน่อุตส่าห์จะให้ตายแบบฟินๆตายด้วยแก้มก้นฉันเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนฮะ <laughs> น่าเกลียดมากเลยอ่ะอุ๊ยคุณยมทูตมาแล้วคิดถึงจังเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณยมทูตอ่ะจะยังไม่มีความสัมพันธ์กับเรานะคะคือเขายังไม่เกลียดเราเนาะดังนั้นเราจะยังไม่ค่ะเราจะยังไม่ทำความรู้จักนี่แน่นี่แน่นี่โดนไปอีกคนมาลิ้มรับรสแก้มก้นของฉันซะดีๆ คือเราจะฆ่าไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าที่ยมทูตจะมากระทืบเราก็แล้วกันนะคะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายมทูตเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับเราเมื่อไหร่อาจจะเป็นตอนที่เขามาด่าเราหรือเปล่าว่าแบบหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเลิกเข็นฆ่าคนสักทีฉันขี้เกียจแตะแท็บเล็ตงงๆอ้าตายแล้วตายแล้วแล้วเราโดนเตะด่าอีกแล้วว่าโอ้โหทำไมอุปสรรคในการรักท่านยมเนี่ยมันช่างยากเย็นจังเลยค่ะใครร้องขอแกล่ะฉันไม่ได้ร้องขอแกเลยนะโอ๊ยตายแล้วคุณยมอย่าทำเป็นเขินเลยค่ะฉันรู้ว่าคุณน่ะก็อยากจะรักกับฉันเหมือนกัน <laughs> ตายละลงตัวเองไม่ไหวมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะแกนี่แน่ มาโดนลูกกวาดแทงไส้ไหลซะดีๆและนี่ค่ะคุณยมมาแล้วค่ะนี่ไงเขามาบ่นแล้วละนี่เธอเลิกทำแบบนี้สักทีจะได้ไหมอ่ะคิดว่าฉันจะรักเธอจริงหรือไงอ่ะโอ้โห ไม่รักก็ต้องรักเลยค่ะวันนี้ฉันจะทำอย่างสุดความสามารถแต่ว่าตอนนี้คือแบบถึงแม้ว่าคุณยมจะมาบ่นเราแล้วอ่ะแต่เรายังไม่มีความสัมพันธ์ขึ้นเลยกับคุณยมดังนั้นเราต้องฆ่าต่อค่ะเราจะฆ่าต่อแบบไม่หยุดยั้งนี่แน่อุ้ยใช้งานก้นหนักเหลือเกินนะคะคนนี้เนี่ย <laughs> โอ้ยตายละน่าสงสารโอเคเราจะปิดอันนี้ไปนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องการการขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรทางนั้นคุณลิลลี่ค่ะมันนี่เลยค่ะมาให้ฉันเนี่ยจัดการซะดีๆเมื่อไหร่ที่คุณยมทูตเนี่ยเขาเกลียดเรานะคะเราจะเริ่มปฏิบัติการจีบเขาเมื่อนั้นถ้ายังไม่เกลียดก็ยังไม่จีบค่ะนี่แน่นี่แน่เอาบันท้ายไปกิน <laughs> เราดูคุณตำรวจมองดิโอ๊ยตายแล้วยิงปืนแล้วยิงปืนแล้วโอ้โห ดูจนฆ่าเสร็จนะคะแล้วค่อยเดินเข้ามาจับคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะทุกคำที่พูดจะเป็นหลักฐานมัดใจ <laughs> โอ้ยตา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 ยคุณยมทูตดูโมโหมากเลยตอนนี้แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าฉันเนี่ยแหกคุกออกมาได้อยู่แล้วค่ะเพื่อท่านยม <laughs> ใครขอใครขอฟ้า ดิน <laughs> เสียงหายไปไหนฟ้า ดินแยกเราเท่าไรไม่ห่างตำรวจแยกเราจากกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาส มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณตำรวจนี่คุณจะพากดิฉันกับคุณยมทูตอย่างนั้นเหรอไม่มีทางซะหรอกนะ <laughs> โอ้ มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะไม่ว่าใครที่มาขัดขวางความรักของฉันกับพี่ยมจะต้องตาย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 ให้หมดไปเลยค่ะ <laughs> มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะอุ๊ยอุ๊ยดิฉันเพิ่งเคยเห็นคนหลบขวานได้ค่ะโอ้โห เนื่องจากว่ากามคุณเนี่ยเป็นมัดมัดอุ๊ยอยากจะจับแขนเล่นเบาๆไม่ใช่ไม่ใช่อะไรกันครับเนี่ยมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะฉันจะไม่ยอมหรอกนะฉันจะฆ่าไปเรื่อยๆอุ๊ยหลบได้อีกแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอฉันจะฆ่าไปเรื่อยๆฆ่าไปเรื่อยๆจนกว่าคุณยมทูตเนี่ยจะมากระทืบฉัน <laughs> ดูโรคจิตปะแลดูโรคจิตปะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยอ้อ โอ้โห 0,000พอดีแบบนี้ดิฉันจะมีลูกกับท่านยมได้ไหมคะมาเตะกันแบบนี้เนี่ยดิฉันจะมีลูกกับท่านยมได้หรือเปล่าฮะคุณต้องรับผิดชอบเดี๋ยวนี้เลยนะมันนี่มันนี่อ้าว เตะด้านหลังไม่พอเตะด้านหน้าด้วยศูนย์ค่ะศูนย์ค่ะศูนย์ที่แปลว่าโกรธหรอเปล่า0,000แล้วค่ะโอ้ยเตะดิฉันขนาดนี้โอ้ยดิฉันนี่สืบพันธุ์ไม่ได้พอดีมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะไอตัวแสบโอ้ยตายสักทีโอ้ยกว่าจะตุยแต่ละตุยตุยตุยนี่มันลำบากจริงๆเชียวอุ๊ยแล้วคุณยมกำลังมาแล้วค่ะอุ๊ยพอยอดยาหยีคะอุ๊ยถึงเวลาสานสัมพันธ์ของเราแล้วใช่ไหมคะอุ๊ยเขินจังเลยโอ๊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 ยสานสัมพันธ์บ้าอะไรนี่แน่ฉันละเกียดแกจริงๆเลยนางอันมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะเมื่อไหร่จะปิดช่องไปสักที <laughs> อุ๊ยคุณยมคะจะมาปิดช่องอะไรอ่ะดิฉันแสนซับแล้วนะ <laughs> โอ้ ตายตายเพราะคุณยมเลยนะคะคุณยมมีส่วนช่วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณยมมีส่วนช่วยในการทำแสนซับของดิฉันมากเลยค่ะโอ๊ยอย่าลืมอยู่ด้วยกันไปจนล้านซับนะคะ <laughs> โอเคตอนนี้เรามีความสัมพันธ์กับคุณยมทูตแล้วนะคะก็คือความไม่พอใจฝังลึกแล้วก็การเกลียดขี้หน้าแล้วก็การเป็นศัตรูโอ้ยแย่ทุกสิ่งเลยนะคะมาค่ะเริ่มปฏิบัติการจีบ คุณยมคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ เราก็รู้จักกันตั้งนานแล้วนี่นะ อุ๊ย พูดดีๆ โอ๊ยอย่าขู่กันแบบนั้นสิคะ โอ้ยพี่ยมลายก็รักนะคะ โอ๊ยอย่าไปด่าเขาสิลูก โอ๊ยตายตายตายดิฉัน โอ้โห เนื่องจากว่าตัวละครอันเนี่ยมันแบบว่าเป็นคนใจร้ายนิสัยไม่ดีคือแบบว่าแย่แย่ทุกอย่างเลยนะคะเขาก็เลยจะแบบว่าเป็นศัตรูกับทุกคนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าอุ๊ยฉันขอโทษนะคะ พอดีว่าสันดานมันแก้กันไม่ได้อะค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ ฉันจะพยายามดีกับคุณนะคะ คุณโยม โอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลย อุ๊ยคุณโยมคะอย่าหนีฉันไปแบบนั้นสิ ฉันน่าสงสารนะคะ ดูหน้าฉันสิคะ วันนี้ฉันปัดบัตรออนแรงไปหน่อย <laughs> ไม่ใช่ แกไม่ได้ปัดบัตรออนแรงไปหน่อย แกโดนกระทืบ โอเคค่ะ เราจะทำการยัดเงินคุณยมมาทูตนะคะนี่ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่ายัดเงินได้นะโอเค โอเค เราจะยัดเงินไปเรื่อยๆเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ คุณโยมแหม ชอบเงินก็ไม่บอกนี่ค่ะ คุณโยม นี่ค่ะ โปรดเป็นแฟนฉันเถอะนะคะ ได้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะเป็นแฟนคุณเอง <laughs> ได้หรอ เฮ้ย ไม่ได้ จะบ้าหรือไงอะเอาเงินมายัดกันเพื่อเป็นแฟนกันแบบนี้เนี่ยนะ นี่แกเห็นความรักเป็นอะไรเนี่ย ความรักฉันคือเธอมีตัวตนและหายใจค่ะ คุณยมทูตนี่ค่ะเงิน <laughs> โอ้ยัดเงินไปสิคะ ยัดเงินไปเลยอุ้ย ดิฉันมีเงินอยู่อีกโอ้โห 1,000 เท่านั้นนะคะได้อีกหนึ่งรอบคุณผู้ชมมาเราจะยัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของเราจะขึ้นง่ายมากเลยนะคุณผู้ชมอุ้ยตายแล้ววิธีง่ายๆ นี่ค่ะท่านโยมอีก 1,000 ที่ขาดไปจาก 2,500 อุ้ยตายแล้วตายแล้ว 2,500 พี่ว่าไงอะฮะพี่ว่าไงพี่โยม ตายแล้วคุณผู้ชมคือตอนนี้เราเขียวกันแล้วอะคือแบบความสัมพันธ์คือดีแล้วคือท่านยมใจง่ายมากดิฉันคิดว่ามันจะยากกว่านี้คือก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำการทดลองเกี่ยวกับการแบบว่าจีบคนที่เรารักพาตัวมาอะไรแบบนี้คุณผู้ชมคือมันยากมากเลยนะกว่าเราจะจีบได้อะแต่คือแบบว่าท่านยมคือจีบง่ายมากด้วยการยัดเงินนะตายแล้วนะเงินไม่ไหวเลยนะถึงว่าเวลามีคนขโมยเงินนี่โอ้โหฆ่าเขาเลยนะคะคุณยมเนี่ยใช้พลังในทางที่ผิดอ่ะคุณโยมอ่ะแย่มากเลยนะคะ อุ๊ยแล้วทำไมเราโกรธอ่ะโกรธทำไมลูกไม่ต้องไปโกรธ เราต้องเป็นภรรยาเขานะคะอย่าไปโกรธเขาเลยค่ะแต่ก็ว่าไม่ได้เนาะผัวเมียก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง <laughs> มาค่ะพี่โยมนี่ค่ะเงินก้อนสุดท้ายของฉันเอาไปเลยค่ะเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดทั้งตัวและหัวใจด้วยนะคะอุ้ย โอ้เธอเนี่ยนิสัยใช้ได้เลยนะเนี่ย หมายถึงนิสัยดีเหรอคะ นิสัยรวยนะ โอ้ยตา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 ยโอเคตอนนี้เราไม่สามารถให้ของขวัญได้แล้วนะคะเนื่องจากว่าเราไม่มีเงินแล้วแต่ว่าความสัมพันธ์ของเรากับท่านยมอะคือดีมากดีจนสามารถจีบได้แล้วเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตไปเปลี่ยนชื่อท่านยมนิดนึงนะคะเปลี่ยนเป็นพี่ยมเนาะถ้าเราเข้าไปแก้ไขชื่อเนี่ยเราจะสามารถจีบยมทูตได้นะคะมาค่ะเรียบร้อยแล้วโอ้พอยอดยาหยีของฉันโอ๊ยเสียงผิดเอาเสียงคุณท่านยมมาเฉยเลยอ๋อเธอเนี่ยแต่งตัวดูดีใช้ได้เลยนะแล้วเดี๋ยวนะเฮ้ยป้ามาว่ะเฮ้ยยังไงป้ายังไงจะตบใครทำอย่างนี้นี่มันไม่ดีเลยนะไอยมมาทูตนี่แน่นี่แน่อุ้ยโอ้ ดิฉันเพิ่งเคยเห็นป้าตบยมทูตอ่ะคุณผู้ชม <laughs> มีใครเคยเห็นป้าให้ตายเถอะป้า เธอนี่มันตัวตึงจริงๆเลยนะคะแต่ดิฉันไม่สนใจค่ะดิฉันจะจีบต่อไปอุ้ย ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ห่างคุณป้าแยกเราจากกันไม่ได้ <laughs> คุณป้าแบบเอือมละอาแล้วก็แบบไปแล้วอะฉันห้ามพวกแกไม่ได้สินะไม่ว่ายังไงพวกแกก็จะรักกันสินะโอ้แน่นอนค่ะเพราะว่าพี่ยมเนี่ยคือความฝันของอันมาตั้งนานแล้ว <laughs> วันนี้ดิฉันได้สมหวังแล้วค่ะตือดือดือดือตือดือดือดือ ตือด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 ือ โอ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว วันนี้เป็นวันที่อันใฝ่ฝันมานานมากๆเลยค่ะพี่ยมและแล้วพี่ยมก็เป็นของอันจนได้ <laughs> โอ้ตาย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 นี่คือเสียงที่แท้จริงของอันเลยค่ะเมื่อก่อนนี่คือแอปมาค่ะ <laughs> โอ้ยตายตายแล้วช่างเป็นคู่ที่หวานหยดย้อยอะไรกันขนาดนี้ค่ะอุ้ยตายแล้วสัญญาว่าจะรักดิฉันตลอดไปเลยใช่ไหมคะพี่ยม <laughs> ตายละอุ้ยอย่าเพิ่งรีบร้อนสิคะแหม ยังแต่งงานกันอยู่เลยนะจุ๊บกันขนาดนี้แล้วคือประเด็นคือดิฉันยังหน้าช้ำอยู่เลยค่ะดิฉันยังหน้าช้ำ <laughs> ถึงเวลาที่คู่บ่าวสาวเนี่ยจะได้เข้าเรือนหอกันแล้วนะครับ <laughs> สภาพเรือนหอนี่ก็คือแบบว่ามีแค่นี้เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าดิฉันเปย์ท่านยมไปหมดแล้วนะคะนี่ถึงกับแบบว่าขายบ้านทิ้งเลยนะคะเพื่อที่จะแบบว่าซื้อซุ้มแต่งงานแล้วก็ซื้อเตียงนี้อุ๊ยพี่ยมคะใจเย็นๆสิ และแล้วเขาทั้งสองก็ได้ครองรักกันตราบนานเท่านานโอเคยมกับอันนะคะเป็นอม มันน่าเกลียดอะทุกคนเอาเป็น เอาเป็นน้อง ชื่ออมมันก็น่าเกลียดเนาะแต่อยากได้ชื่อแม่กับชื่อพ่อรวมกันอะเอาเป็นโอมแล้วกัน <laughs> ไม่ได้ต่างเลยแค่ยาวขึ้น <laughs> โอเคค่ะคุณผู้ชมบทสรุปแล้วนะคะคือเราสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณยมมาทูตได้นะคะถึงแม้ว่าเราจะเคยโดนคุณยมทูตกระทืบมาก่อนก็ตามโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะอยากให้มาทดลองอะไรแปลกๆเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ